ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนที่ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่น map eye test นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วทุกคน โอ้โห ใช่ครับผม EP ที่ 3แล้วเนาะ โอเค ก็แอปเปิลปะ เออ ก็แอปเปิลนี่ เออ อันนี้ง่ายมาก อ่ะ อันนี้คืออะไรเหรอ ดูสิ กระดานเหรอให้หากระดาน นี่ง่าย หรือเปล่านะ กระดานตรงไหนก่อนเนี่ย เอ๊ะ นี่มันโต๊ะทุกคน มันเหมือนจะไม่มีป่ะเราอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้เป็นหนังสืออะ เนี่ยกระดานเอาไม่ใช่ มองไปกระดานเฉยเลย นี่มันตู้นะทุกคน อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมีเลย ไม่รู้จริงๆว่ะทุกคน เดี๋ยวรอประตูเปิดด่านฟรีดีกว่า นี่ ขอข้ามด่านนี้ ขอยอม มันไม่เจอจริงๆว่ะ ทำไงได้ล่ะ หาโค้ดอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ มืดขนาดนี้จะหาโค้ดเจอได้ไงเนี่ย นี่ไงทุกคน 6105 ทุกคนมา มันจ้ามา หาด้วยหน้าต่างใช่ปะล่ะ นี่ก็ นี่ไง หาแล้วผ่านละ อันนี้ก็น่าจะหาที่แตกต่างเหมือนเดิมใช่ไหม นี่ไง อันนี้ก็ให้เขียนข้อความไปแล้ว โอ้โห ตัวมันก็ยิ่งเล็กขึ้นเล็กขึ้นไปใหญ่เลยเนี่ย ทีนี้ดีกว่าทุกคน เป็นวิธีแบบว่า พิมพ์อย่างนี้แล้วกัน R E L G R E P อ่ะ มา กด หวังว่าจะถูกว่าทุกคน เอ้า ไม่ถูกได้ไงอะ เดี๋ยวมันดูยากกว่าทุกคน ตัวมันเล็กอะ หวังว่าจะถูกแล้วกันนะ โอเค กว่าจะถูก คือตอนแรกอะผมมองตัวเนี้ย เหมือนเป็นตัว R ไง แต่มันไม่ใช่เนาะ เป็นตัว F สงสัย มันตัวเล็กจริงๆอะทุกคน อ๋อ เขียนเฉลย 2 กับ 8 แค่เลข8นี่ว่ะ ไม่ตอนแรกผมเลข2มันก็คล้ายๆเลข8เลยอะก็เลยคิดว่ามีเลข2ด้วย อันนี้หาโค้ดเนาะทุกคน โค้ด โอเค ทุกคนเจอแล้วนะ 9104 โอเค 9104เรียบร้อย โอ้โห ด่านนี้ อะไรเนี่ย 0719 ครับทุกคน 0719 อึ๊บ หาเนาะ อุ้ย อะไรเนี่ย เขาวงกตทุกคน นี่มันเขาวงกตเนี่ยก็ไม่รู้สิ เดินตามทางไปเรื่อยๆก่อน ก็ มาผิดทาง ต้องไป เดี๋ยว ใช่ ต้องไปทางนี้หรือเปล่า แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ไง เดี๋ยว เขาให้ทำอะไรก่อนเนี่ย โอ้โห เนี่ย เหมือนเขาให้หาคำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยเนาะ โอ้โห เดี๋ยว ต้องหาทางออก ไม่พอ ยังต้องมาหารหัสอะไรอีกเนาะทุกคน อือหือ มันช่างยากซะเหลือเกิน ทำไมด่านมันยากขึ้นเรื่อยๆแฮะทุกคน ตรงนี้ไม่มีหรอ แล้วมันจะดูยังไงก่อนเนี่ย โอ้โห เขียวไปหมดเลยเนี่ย ตรงนี้มีปะเนี่ย ไม่น่ามี สวยแหละอย่างนี้ โอ้โห ไม่มีจริงๆว่ะ มันไม่มีตัวเลขอะแล้วเราจะมองตัวเลขออกได้ไงในเมื่อมันไม่มีแบบ เด่นชัดๆอะ แบบข้อความอะไรอย่างเนี้ย มันไม่มีอะไร มันไม่มีแบบเด่นชัดๆเลยว่ะทุกคน สวยจริงๆเลย แน่นอนว่าด่านนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆ ขออนุญาตกดสคริปต์แล้วกัน มันไม่ไหวจริงๆอะทุกคน เดี๋ยว เอ้า ทำไมกดไม่ได้อะ เอา ลองพิมพ์ข้อความไปก่อนแล้วกันนะ MAZE ก็ไม่ถูกอ่ะ อ้าว กดสคริปต์ไม่ได้ด้วย สวยแล้วอย่างนี้ อ๋อเนี่ยทุกคนเจอแล้ว 9510 โอ้โห กว่าจะเจอ ก็ว่าอยู่มันอยู่ไหน มันต้องอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห กว่าจะเจอนะทุกคน สุดยอด โอ้ย โอ้ my god เจอสักทีแล้วทุกคน สุดยอดจริงๆ อ่ะ ต่อไป อันนี้7 7 5 หรอ 7 5 ผิด 7 2 5 แตกต่างเหรอ ใช่ไหมหรือว่าอะไรไง นี่แน่เลย แตกต่างจากคนอื่น เดี๋ยว ไม่ถึงใครเนี่ย Robux 10 Robux เหรอ นี่ก็ประมาณ85อ่ะ90 Robux แล้วกัน อ่ะ85 95 100ผิด เอ้า How much Robux หรือว่ามาถึงตัวเรา อ่ะพันกว่าเรา Robux พันกว่า ดูซิว่าใช่ไหม ไม่ใช่หรอ ไม่ถึงใครวะเนี่ย อ๋อ นั่นไง Robux ใช่ป่าวะ 5,761 ดูซิว่าใช่ไหม เออ ก็ว่าอยู่ นึกว่าเป็น Robux ของเขา นึกว่า Robux ของคนนี้ ที่เขาถาม ไม่รู้จริงว่ะทุกคน ขออภัยคุณผู้ชมด้วย โอ้โห เราพลาดกันได้ครับทุกคน 2 4 6 8 10 12 14 14 14 2 4 6 8 9 10 12 14 16 16อ่ะ15จบ ทำให้คือให้เราอ่านตัวเลขที่กลับหัวนะ ก็จะเป็นอะไรเนี่ย พิมพ์มาละ ดูซิว่าจะใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 1 5 1 5 4 8 2 4 1 7เนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะ 1 5 4 8 2 4 1 7จะไม่ใช่ได้ไง งงอะอย่างเงี้ย งงเลย อ่ะ เอาใหม่ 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 เดี๋ยวลองรู้ซิ หรือว่าให้เรียงเลขเนี่ย เรียงเลขป่ะเนี่ย อ่ะมา ถ้าเรียงเลขก็จะเป็น 1 2 1 2 1 2 4 4ใช่ไหม1 2 4 4 5 5 7 8เอ๊ะต้องมี1 2ตัวนี่วะ น่าจะได้แล้วแหละ ลองดูนะว่ามันจะได้ผลไหม คืออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคนเดี๋ยวจะลองดูนะว่ามันจะได้ไหม อ้าวไม่ได้อยู่ทุกคนสวยแหละ มาไปเลยเดี๋ยวเรารอ skip stage ก็ได้นะทุกคน นั่นแหละก็ไหนแล้วขอ skip stage แล้วกันขอผ่าน ขอยอม อ่ะทุกคนประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนใน EP ที่4เนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน